นี่ครับพี่น้อง มา แนวไหนแถววะ
โจ๊ะโจ๊ะ
บ่มีอันนี้ บ่ได้มีผสมนะครับเด้อพี่น้องเนี่ย มีแต่พริกล้วนๆครับนี่ เอาน้ำใส่ก่อนจักหน่อย
สู้ดู สู้ดู จักบาทดู
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิโจ๊ะโจ๊ะครับ จะว่าข่อยสิไหวบ่ดิ
ไหว
บ่ไหวก็ต้องไหวครับพี่น้อง มา เพื่อพี่น้อง เอาเลยนะครับเด้อ
หนึ่งรายการโตแรง
โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องยูทูบสุขุสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้พบกับผมครับ Ponlure Channel ครับ มื้อนี้ นี่ครับ แนวจวดครับมื้อนี้ กุ้งสดครับ มากับพี่น้องเพิ่น อันนี้ก็อ้าย อันนี้ก็น้องนะครับเนาะ ก็ว่าสิมาจัดกันอยู่ฟาร์มครับ น้องอีแดงฟาร์มครับ น้องดินแดงฟาร์ม เพิ่นสนับสนุนพื้นที่ครับมื้อนี้ ว่างัวสวยงัวงาม รับผสมเทียมนะครับเนาะ เฟืองอันอัดนะครับพี่น้อง หรือว่าฟางอัดนะครับเนาะ แล้วครับ น้องดินแดงฟาร์มนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิทิ้งที่อยู่ติดต่อให้เนาะครับเนาะ โอเคครับ มื้อนี้มาจวดกันเลยครับ แต่ว่ามีแนวอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ มีคือเก่า
โอ้ย เอาแนวมานะ เอาแนวมา โอ้ พี่น้อง <laughs> โอ้ย เทวดาเพิ่นก็ใจร้ายแท้ อ๋อ เจ้าเอาก่อนแล้ววะ โอ้ย ให้อ้ายเพิ่นก่อนพี่น้อง ให้อ้ายเพิ่นก่อน เพิ่นอายุอาวุโส
อาวุโส
โอ้ย ข้าพเจ้า โอ้ย เอา เอานิดหน่อยเด้อเทวดาเด้อ โอ้ย มันจะไหวเนี่ยมันกิน เอามา โอ้ย พี่น้อง
บ่ลื่นกัน
บ่ลื่นกันแล้วนะ เอา เพื่อพี่น้อง แนวฆ่าพยาธิครับ เออ
คักขนาด
โอ้ย หนาว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขนาด มาครับ มาลุยกันเลยครับ นะครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อ บ่ได้ว่าแนวไหนหรอกครับ เอาเลยครับ ลุยเลย
ลุย
โอ้ย เอาก่อนจะคำแรกก่อนนะ โอ้ย จ้ำน้ำมันวะ
เอา เอา
น้ำยำเพิ่น
เอามือเอามือ
โอ้
อร่อย อืม
เออ ได้การอยู่วะ ขออนุญาตบ่ใส่ไมค์เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ต้องเอาเสียงหรอกครับ แซ่บขนาดวะ นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
เขือ
ผักก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กุ้งสดก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
บรรยากาศอยู่ทุ่งครับพี่น้องคักขนาด ปีใหม่ครับมีแผนเข้าดาวอยู่นี่ครับ จวดพี่น้อง โอ้ ปากสิบ่โพ่งบ่วะมันก็ห่อนนะวะ เอากินกิน
อืม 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 สุดยอด สุดยอดนัวขนาด
นัวปะ
โอ้สุดยอด
สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก
ไอ้หนุ่ยก็เล่นโทรศัพท์เยอะไปแน่
ค่อยเบาค่อยเบา
เพิ่นเบิ่งพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่
จั่วน่ะ
โอ้ย ได้เขาเบิ่งจากบานเนี่ยบ่ บ่มีเขา
ลำหนึ่งตัวแน่
พักขนาดครับพี่น้องโอ้ยมันนี่
เอาเพิ่นครับ น้อง
กินคือแซ่บเนาะ
โอ้ย ขาดมะละครับพี่น้องหาซื้อบ่ได้มันอยู่ คำแล้วครับไปถือคำ
มาละไม่มีแต่มาแล้ว
อีซ้ายกับอีขวาพี่น้องเอ้ยนั่งอะ ครับครับ
อืม จั่วจั่ว
รสชาติสมาร์ทโฟน
คักขนาดมันก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ภัตตาคารนะ โอ้ยมะเขือยังบ่ตายอยู่ นี่ครับ แต่ละคนซีดไผซีดมันนะพี่น้อง
มาเกียงเพชรเหมือนกันนะเนี่ย
คักขนาดว่าพี่น้อง
น้ำเกลือเนี่ย
จั่วจั่ว
มากินนะ หมดเลย โอ้ย ทางหาพี่น้อง เอาจนเพชรมาเอาโคกมาเนี่ย เทวดาโคก เทวดายังบ่ตื่นครับพี่น้อง
จะตันมัน
นี่โต๊ะกันไม่ได้
โอ้ย เพชรขนาดวะ เอามาเทวดาไม่ไหวแล้วครับโคกครับพี่น้อง
เพชรกันนะ
หวานทองวูบวาบ
โอ้สุดยอด
เจือนแล้วไหมภูเขาก็ได้ภูเขาไฟเจือนแล้วไหม
เอา โอ้ยบุ้ยไข่กาเจือนครับ โอ้ยเอา เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งคือบ่เผ็ดเลยพี่น้องสีมันนะแต่ว่าโคตรเผ็ดนะครับ โอ้จะพริกยังวะเบิ่งครับพี่น้อง คนจะลุกครับนี่ โอ้
มึงนะ
ไปวันหนาวแล้วนะครับพี่น้องนะว่า โอ้ย
ทำได้นะ
เผ็ดคือกันบ่เจ้า โอ้
โอ้
แต่ละคนครับ
ย
เหือแตกเหือแตกกับพี่ครับพี่น้อง โอ้ย
บ่ไหวแล้ว
คอยเว้าคอยเว้า
โอ้ย โอ้ย
มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
คุณจะซีดทำไม
คือเพชรแท้วะ
เผ็ดแห้งครับ
น้ำตาแตก
คอยเว้า
โอ้ย ผมอาจสิยำบ่ถนัดเด้อพี่น้องเด้อ หมอเพิ่นดึงแขวมากครับ โอ้ จวดจ้าดขนาดวะ
ลิ้น
เอาแข็งนะเอาแข็ง
ใช่น้ำแข็ง
คือเพชรเลย
เผ็ดเลย สุดยอด
เพื่อครับขนาดครับ โอ้ย
ไม่เคยเป็นคนกินเผ็ด
เอาครับพี่น้องใกล้สิเมื่อแล้วครับอดเอาครับ เอาครับคำสุดท้าย ให้พี่ให้น้องเพิ่น โอ้ย
มาดูหนัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวจัดให้หนักๆครับพี่น้อง โอ้ยมีซ่อนบ่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
มีซ่อนบ่ครับเอาซ่อนมาเนี่ยว่าสิจัดให้พี่น้องเพิ่น โอ้ยปอมมาหล่นพริกนี่ โอ้
ไม่ไหวแล้ว
นี่ครับพี่น้องมา เจ้าไหนเถอะวะ
เจอเจอ
บ่มีอันนี้บ่ได้มีผสมนะครับเด้อพี่น้องเนี่ย มีแต่พริกล้วนๆครับนี่
เป็นน้ำจัง
เอาน้ำใส่ก่อนจังหน่อย
อืม
สู้ดูสู้ดูจากบาทดู
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิโจะโจะครับ แต่ว่าข่อยสิไหวบ่ดิ
ไหว
เมื่อไหวก็ต้องไหวให้พี่น้องมาเพื่อพี่น้อง เอาเลยนะครับเด้อ
หนึ่งรายการตัวตอนแรก
โอ้ย
อืม
เออ
เจอเจอ
โอ้ย
โอ้ เมื่อไม่ต้องเพื่อจะออกครับ
น้ำโคกน้ำโคก
โอ้เอาโคกมานะ
น้ำโคกน้ำสาก
โอ้เพียกอะไร
น้ำโคกน้ำสาก
โอ้ยขอโคกกันแล้วพี่น้องโคตรเผ็ดเลยครับ โอ้ย ไปใช้แล้วเพื่อทหารเพื่อน เอ้า สำหรับคลิปนี้เขากับพ่อกันสมีก่อนเนาะ เอ้ามืดแล้ววะเอามา กินอิ่มแล้วบ่ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพวกผมด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้พวกเขาก็ขอ กล่าวคำว่า ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
สบายดี
โอ้ย